สวัสดีครับพี่น้อง วิถีนายเสาเด้อครับผม วิถีนายเสาวิถีรปภมื้อนี้ผมมีอันนี้มาบอกมาเบิ่งพี่น้อง นี่เด้อ เขาเอิ้นว่าแว่นแก้วเด้อพี่น้องเด้อ แว่นแก้ว ถ้าปลูกเป็นไม้มงคล เสริมโชคลาภเด้อพี่น้อง แว่นแก้ว เสริมโชคลาภ แล้วก็เป็นเป็นผักได้น้ำเด้อพี่น้องเด้อ เป็นผักอยู่ในตระกูลบัวบก ในตระกูลของบัวบกเด้อพี่น้อง อ่าถ้าภาษานะก็ เขาเอิ้นหยังก็ ผักนอกใหญ่ ผักนอกใหญ่เพิ่นว่า เนี่ยหลายคนว่ากินบ่ได้เด้อพี่น้องเดี๋ยวผมจะกินให้เบิ่ง เนี่ยยอดอ่อนๆเลยพี่น้อง กินกับป่นเด้อพี่น้องกินกับป่นอย่างแซ่บเด้อ อืมกินคือกันกับอ่าผักแว่นนั่นแหละพี่น้อง กินคือกันกับผักแว่นเลย แต่ว่าอันนี้ ซื้อเป็นภาษากลางเขาเอิ้นว่า ต้นแว่นแก้ว ผักหนอกใหญ่ ผักหนอกใหญ่ อันนี้ หอมปลูกเป็นไม้มงคลได้ครับผมปลูกเป็นไม้สวยงามได้ อันนี้ก็มันจะกสิขึ้นคู่กันกับ อ่า กวักมรกต อันนี้ดินเขาขึ้นเกิดขึ้นเองเด้อพี่น้องเด้อ เกิดขึ้นเองเลย เบิ่งดอกเบิ่งดอก ก้าน คน อ่า มาเบิ่งนี่กิน กินสดๆมันเป็นยาเด้อพี่น้อง ไล่พิษไข้ ไล่พิษไข้แก้ช้ำใน ก็เป็นแก้โรคตาแดงบ่แม่นโรคตาแดงทั่วไปที่เป็นเชื้อราเด้พี่น้อง ตาแดงตาขาวเฮาแดงนะบางคนสิเป็นเนี่ยให้พยายามกินนะครับเอาไปปั้น กินเป็นน้ำก็ได้หรือว่ากินสดก็ได้ ของดีครับผม อีกอย่างหนึ่งเสริมโชคลาภ เป็นไม้มงคลเด้อครับผม มันบ่แม่นสวยงามบ่แม่นเป็นผักธรรมดา เด้อครับผม ถ้ามักคลิปนี้ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับผม